ความรู้สึกผิดของอาชญากร
ก่อนที่อาตมาจะต้องรับตำแหน่งเจ้าอาวาส ที่มีทั้งเกียรติและภาระนั้น อาตมาเคยไปเยี่ยมเรือนจำต่างๆในเมืองเพิร์ธ อาตมาบันทึกชั่วโมงการทำงานของอาตมาในคุกอย่างละเอียด เพื่อจะเป็นประโยชน์บ้าง ถ้าอาตมาจะโดนคำพิพากษาเข้าสักวัน ครั้งแรกที่อาตมามีโอกาสไปเยี่ยมเรือนจำใหญ่แห่งหนึ่ง อาตมารู้สึกทั้งแปลกใจและประทับใจ ในจำนวนนักโทษที่เข้ามาฟังอาตมาเทศเรื่องสมาธิภาวนา ห้องทั้งห้องแน่นขนาด 95% ของนักโทษทั้งหมด สนใจจะมาเรียนรู้เรื่องการทำสมาธิ ยิ่งอาตมาพูดนานเท่าใด ผู้ฟังของอาตมาก็ยิ่งกระสับกระส่ายมากขึ้นเท่านั้น เวลาผ่านไปเพียงแค่10 นาทีเท่านั้น นักโทษคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชญากรระดับหัวโจกในคุกนั้น ก็ขัดจังหวะการพูดของอาตมา ด้วยการยกมือขึ้น ถามคำถาม อาตมาอนุญาตให้เขาถามคำถามได้ เขาถามว่า จริงหรือที่การนั่งสมาธิสามารถทำให้ตัวลอยได้ อาตมาจึงเข้าใจในบัดนั้นเองว่า เหตุใดบรรดานักโทษทั้งหลายจึงแห่กันมาฟังอาตมาพูด พวกเขาต้องการเรียนรู้เรื่องสมาธิภาวนา เพื่อจะสามารถทำตัวให้ลอยจนเหาะข้ามพ้นกำแพงคุกไปได้ อาตมาบอกเขาว่า มันเป็นไปได้ แต่ก็เฉพาะกับนักปฏิบัติบางคนที่เลิศเป็นพิเศษเท่านั้น แถมยังต้องฝึกฝนเป็นเวลาหลายปีด้วย เมื่ออาตมามีโอกาสกลับไปเทศที่คุกนั้นอีกครั้ง จำนวนนักโทษที่เข้ามาฟัง ก็เหลืออยู่เพียง4 คนเท่านั้น อาตมาสอนนักโทษในเรือนจำอยู่หลายปี และมีโอกาสคุ้นเคยเป็นอย่างมากกับนักโทษหลายคน อาตมาได้ประจักษ์แก่ใจว่า อาชญากรทุกคน รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ความรู้สึกผิดนั้น ยังลึกลงไปในหัวใจของเขาทั้งวันทั้งคืน เขาจะเปิดเผยความรู้สึกนี้เฉพาะกับเพื่อนสนิทที่เขาวางใจได้เท่านั้น หากเมื่ออยู่ต่อหน้าสาธารณชน เขาจะสวมหน้ากากของนักโทษที่ดูไม่ยี่ระและไม่หวั่นกลัว แต่เมื่อเราสามารถทำให้เขาไว้วางใจเราได้ และเมื่อเขายอมรับเรา เป็นผู้ช่วยฟื้นฟูจิตใจของเขาสักระยะหนึ่ง เขาจะกล้าเปิดเผยความรู้สึกที่แสนปวดร้าวของเขา อาตมาได้ช่วยเขาหลายๆครั้ง โดยใช้เรื่องที่จะเล่าลำดับต่อไป เรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียนห้องขอ